ร่างที่2นะครับ ดูก็จะหยิบนี่อุปกรณ์มาแล้วผมมาเสริมอุปกรณ์บินนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมก็จะหยิบอันนี้มานะครับ นี่ไปดูคีบมาแล้วนะครับผม ไปกันน้องชาย กับฐานทัพกัน ไปแล้ว เป็นโกโจซาโตรุเลยนะครับ <laughs> มาดูนะครับโอ้โหยังไม่ยอมแพ้นะครับ ดู เฮ้ยมันมีกี่ร่างวะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยมันมีกี่ร่างวะ ดูนี่ มันจะถูกคอกันไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่า เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออนนี่นะผม แอดออน Skibidi Toilet เวอร์ชันล่าสุดใช่ปะก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้ติดตามนานนะ มาเริ่มมาแรกกันที่อาวุธก่อนนะครับ อาวุธก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ มี2อันนี้นะ อันนี้เทียบเกรดแล้วค่อยเอามาดูนะครับ โอเค อาวุธแรกก็จะเป็นปืนใช่ไหมนั่งดูดิ ยิงดู ก็จะไม่ค่อยมีเสียงนะ ไม่มีเสียงเลย น่าจะ เพิ่งทำมั้ง หรือว่ายังไงไม่รู้ เวอร์ชั่นล่าสุดแรกมั้ง นะครับ ผมก็จะมานี้นะครับ แล้วก็อันนี้ปืนเลเซอร์นะครับ ดูกัน โอ้ยนี่ครับ ดูความแรงของมันนะ อานุภาพแบบยาวไกลมากเลยนะครับ ต้องคุมให้ดีด้วยนะครับ นี่ไม่ดู โคตรมันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราอาวุธนี้ไปยิงกับพวกสกิบิดี้ดีกว่านะครับ นี่ดูนะครับ ก็ทิ้งปืนนี้ไปก่อนละกันนะครับผมไม่ทิ้งไปทั้งสองเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยออกก็ได้ มาแล้วผมต่อมานั่นคือเป็นส่วนของม็อบเลยก็แล้วกันนะ อันนี้เทียบเก็บมันก็เกี่ยวกับม็อบด้วยนะครับ เดี๋ยวเอามา ก่อนไว้ตรงนี้ก็ได้นะ มา เอามาดิ โอเค โอเค มาทัด อันแรกผมนั่นคือ Cameraman Ninja ใช่ป่ะ อัปเกรดขึ้นนั้น น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยผมว่า หรือว่าอีกจักรวาลก็ไม่รู้นะครับ ก็จะมานี้นะครับ อันที่2นะครับ Titan Cameraman นะครับ อัปเกรดนะครับ นี่ดู มาแล้วนะครับ นี่ ก็ Titan Cameraman ก็จะมี3เวอร์ชันนะ มาผมให้นี่คือเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ก็เวอร์ชันที่2มาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ต้องใช้คำสั่งนะครับ ทับ kill s e นะครับ นี่ผมร่างที่2นะครับ ดูมันก็จะหยิบนี่อุปกรณ์มาแล้วผมมาเสริมอุปกรณ์บินนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมก็จะหยิบอันนี้มานะครับ นี่ดูโคตรเท่ท่านผู้ชมมาแล้วผม ร่างอันนี้คือร่าง Toxic ใช่ไหมมา แล้วก็ ร่างที่3นะครับ เดี๋ยวให้ดูต้องใช้เทียบเกรดนะครับ ร่างที่3ก็คือเราไปใกล้ๆของตัวToxic ใช่ปะนี่ครับผมเราก็กดอัปเกรดนี่อัปเกรดก็จะมีประมาณนี้นี่เหมือนเอาร่าง1กับร่าง2มารวมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ดูโคตรเท่ท่านผู้ชมนะครับ ต่อมาคืออะไรเนี่ย TV Daddy นะครับ <laughs> TV Daddy นะครับ ก็จะมานี้ ต่อมาคือ Skibidi Toilet นะครับเวอร์ชันปกติ โอ้โห พลังสุดยอดเลยท่านผู้ชม พี่น้องช่วยรุมกันนะครับ โอเค เอายาวๆเลยเอาดูดิว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ปล่อยลำแสงท่านผู้ชม ปล่อยถูกหรือเปล่าเนี่ย ตาเหล่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับ ก็มันก็จะ drop ที่นั่งด้วยนะพอจัดการมันเสร็จนะครับ อันนี้ก็ไม่มีทั่วไปนะครับ ต้องรอ drop จากพวก Skibidi นะครับ ก็เร็วเหมือนกันนะอันนี้ใช้เทรนเดินได้เลยนะท่านผู้ชม ว่าผมยังไม่เห็นพลังของไอ้นี่เลย เดี๋ยวลองเสกมาดูดิปะทะกับ Skibidi ดูดิเป็นยังไง นี่ ดูดิ ดูดิ อ๋อ นี่คือมากดชักโครกไปแล้วเหรอเมื่อกี้ ใช่ เห็นหัวหมุนๆนะครับ ใช่ไหม ใช่เลย กดชักโครกไปแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> ต่อมาคือ TV Man นะครับ นี่มาอย่างเท่นะครับ ดูเอฟเฟกต์ของเขา มีการ bye bye มีการทักทายด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พลังอะไร โอ้โห โอ้โห นี่ก็บินมาเนาะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ <laughs> ต่อมาคือ อันนี้น่าจะตัวร้ายนะผมว่าชื่ออะไรเนี่ย โออะไรไม่รู้นะครับผม น่าจะตัวใหม่เลยผมไม่รู้จักนะครับ นี่ดู โอ้โห ใหญ่ชนใหญ่นะ ยักษ์ชนยักษ์นะครับผมดู โอ้โห เอาเลยครับเป็นจังหวะนี้เป็นยังไงครับ จะเป็นยังไงครับผม เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับ โอ้โห มีเกราะป้องกันด้วยตัวโกง เฮ้ยพลาดท่าเหรอไม่ใช่หลอดเลือดยังอีกนะครับ นี่นะครับผม ดูกันนะว่าใครจะชนะแพ้อยู่แล้วแหละ2 รุม 1นะ เรียบร้อยนะครับผม ก็ฝ่ายชนะคือไอ้ตัวนี้แหละไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ เรียบร้อยเลยนอนกองเลยนะครับดู โอ้โห อย่างโหดนะอ๋ออันนี้ยังเหลืออีกร่างใช่ไหมลืมบอกนะ อันนี้คือร่างที่กำลังจะแย่แล้วนะผมแต่มันก็สามารถหนีได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูวิธีหนีครับ ต้องมีไททันตัวแดงนี้ด้วยผม Speaker Man นะครับ ร่างคนแก่เนาะคนนี้ร่างคนแก่มันมีไม้ค้ำด้วยนะครับฮาดีนะครับ นี่ก็จะมานี้นะตัวร้ายนะครับผมดูนะครับ เดี๋ยวขอจัดการพวกนี้ไปแล้วกันนะ โอ้โห ยังไม่ตุยนะครับ ยังมีอีกร่างนึงจะโอ้ นึกว่ายังมีอีกร่างไปซะละ น่าจะขี้ขลาดนะครับ สายขี้ขลาด ต่อมาก็คือ Cameraman ธรรมดานะครับ ดีดู ก็จะมีลายเน็กไทหลายสีแตกต่างกันไปนะครับ ดูไหมดูลายชุดสูทด้วยครับ อันนี้เท่นะ ต่อมาคือ G-Man 4.0 นะครับ นี่ดูมาดูกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ G-Man นะครับผมยังเฟี้ยวเหมือนเดิมเลยนะครับ คุณ G-Man นะครับ ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้ เอาคุณ G-Man มาต่อยกับ Titan Cameraman สักยกดิมา อัปเกรดมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ว่ายังไงนะครับ เข้าหรือเปล่าบวกหรือเปล่าบวกเลยนะครับ จังหวะนี้นะผม Cameraman G-Man หันหลังให้ครับอ๋อยิงใครโน่น G-Man อ๋อยังไงเนี่ย โอ้โหมีการใส่เสื้อเกราะด้วยนะครับ คุณ G-Man ใส่ชุดเกราะด้วยนะ โอเคมาลองทับ E ดูดิว่าจะมีอีกร่างไหมของ G-Man ชอบกดผิดทุกทีเลย มา Q S E ไม่มีนะครับ คุณ G-Man ไม่มี แต่ว่าร่างนี้มีนะครับ ต้องฆ่า 2-3 รอบนะ ใช่ไหมรอบเดียวพอ หรือว่า2รอบอ่ะหรือช่างนี่รอบเดียวพอนะ ถ้าเรายังไม่อัปเกรดมันก็จะ2รอบก็ตุยแล้วนะครับ มาตัวต่อมาก็คือ Titan Speaker Man นะครับ อัปเกรดนะครับผมนี่โคตรเท่ร่างที่ไม่โดนครอบงำนะหนูๆก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ติดตามนานเลย <laughs> ตั้งแต่พี่ Speaker Man โดนครอบงำผมก็เลิกติดตามไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของ Speaker Man นะครับ มาดูอีกร่างของ Speaker Man นั่นคือร่างย่ำแย่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแป๊บหนึ่งโอเค 1 2 3นี่กลายเป็นคนคานแล้วไม่ใช่คนคอนนะครับดู โอ้โหน่าอนาจใจมากเลยนะ คุณ Speaker Man นะครับก็วิธีการช่วยเหลือ Speaker Man นะครับ ก็จะมีวิธีดังนี้นะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เสก Titan Cameraman มาก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ให้เอาที่อัปเกรดมานะครับ เดี๋ยวอัปเกรดก่อนใช่ไหมเอาไม่ใช่ต้องทับ E ก่อนนะครับผมทับ E ก่อน ให้อยู่ในร่างนี้ครับ เดี๋ยวค่อยเสกใหม่นะไอ้นั่นอะไททันนั่นอะเนี่ยผมก็จะมานี้ผม ให้ท่านผู้ชมอัปเกรดไปนะครับ อัปเกรดร่างนี้ไปก่อนนะครับ ไหนวะโอเคอัปเกรดนะครับโอเคก็จะมาอยู่ในร่างนี้ครับผมร่างสุดยอดนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เสก Titan Speakerman ใหม่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมกดทับ E ไปใหม่นะทับ E นะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่นะครับ สภาพร่างย่ำแย่ทั้งสองนะครับ มาดูว่าพี่กับน้องจะช่วยกันยังไงนะครับ พี่ Cameraman นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ไปดูคีบมาแล้วนะครับผม ไปกันน้องชาย ไปครับไปครับกลับฐานทัพกัน ไปแล้ว bye bye <laughs> ก็จะอันนี้ครับมา เรามารีวิวกันต่อนะครับเอาแล้วกล่องอยู่ไหนนั่นน่ะ น่าจะเดินมันเกินนะ <laughs> ท่านผู้ชมเดินตึงๆนะครับ กล่องอยู่ไหนวะ ก็เทียบเกรดนะครับ ก็จะอัปเกรดได้แค่ตัวหนึ่งก่อนครับตอนนี้นี่ไงกล่อง ก็อนาคตก็ผู้พัฒนาก็จะอัปเกรดมากกว่านี้นะ ใส่ตัวให้ท่าน สามารถอัปเกรดได้อีกหลายตัวนะผมว่ามาอันนี้หมดสต็อกเลยนะครับ สต็อกแล้ว เทียบเกรดนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วนะ โอเค โอเค มา ท่านสุดท้ายนะครับมาดูกัน ตัวเลขนั่นคือตัวอะไร TV Man เลมันไม่รู้อ่านว่ายังไง ตัวผู้หญิงไหมอ่ะ อ๋อ ตัวที่ใหญ่นะครับ Big TV Man ก็ได้นะผมเรียก โอ้โหฝนมาเลย เดี๋ยวขอปรับสภาพอากาศเป็นปกติไม่ใช่ ก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย โอเค ปกติแล้ว ต่อมาคือไททันหมอนั่นเองนะ ใช่ป่ะ สกิบิดี้หมอนั่นเองเอฟเฟกต์ดูโคตรอลังอ่ะท่านผู้ชม มาแล้วนะครับผม ปูเสฉวนด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์เสฉวนนะครับดูก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูใหม่มาดูใหม่มาดูใหม่น่าจะมีหลายท่าอยู่นะครับ มา ท้ากันหน่อยดิ เอาละตอนนี้เป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมเข้าไปแล้วครับด็อกเตอร์เข้ามาเองนะผมนี่โอ้โหยิงทีเดียวเลยนะโอ้โหแถมด้วยเลเซอร์นะครับยิงพิษน่าจะยิงพิษนะครับผมก็จะมานี้นะครับ มาดูว่าด็อกเตอร์มีร่างอีกร่างหนึ่งไหมนะครับก็กด S E ไปเลยนะครับ นี่ผมร่างเล็กนั่นเองนะครับ <laughs> ด็อกเตอร์ในร่างเล็กนะครับก็ประมาณนี้นะครับดีดูกลายเป็นร่างเล็กแล้วเมื่อกี้น่าจะ ใช้สารอะไรก็ไม่รู้นะผมเดาไปแล้ว ช่างมันเถอะต่อมาก็คือเนี่ย Cameraman ใช่ปะใช่ดูดิจะทำยังไง Cameraman โดนสวนนะครับโคตรโกงเลยอยู่บนอากาศลอยบนอากาศ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง ต่อมาก็คือ Dark Speaker Man นะครับนี่มีมีดคู่ใจของเขามีดคู่นะครับผม ปะทะกันแล้วนะครับ ดูโอ้โห เล็ก เป็นโกโจซาโตรุเลยนะครับมาดูนะครับโอ้โหยังไม่ยอมแพ้นะครับดู แยกชิ้นส่วนแล้วจะไป ตาม ล้างแค้นต่อนะครับดูดูดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหโคตรโหดเลยท่านผู้ชม เฮ้ยมันมีกี่ร่างวะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยมันมีกี่ร่างวะ โหดเกิน จากใหญ่ไปเล็กจากเล็กไปใหญ่ต่อนะท่านผู้ชมนี่คือร่างถ้าไม่ตายนะ คือร่างไพ่ตายของเขาเลยนะ น่าจะนะครับ โอ้โห โคตรตึงเลยครับ แต่ละฝ่ายตอนนี้นะครับ ต่อมาก็คือตัวอะไร ตัวนี้ครับก่อนจะไปเป็นร่างนี้นะร่างที่มาจากตัวใหญ่ก่อนนะครับ ก็จะมานี้นะครับ ต่อมาผมนั่นคือ ไททันทีวีแมนนะครับ ออกมาแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาเลยครับ จังหวะนี้เข้าบวกใครก่อนนะครับ หมอเปิดเลยครับจังหวะนี้เปิดตั้งไว้เลยครับโอ้โหหมอใหญ่นะครับ ดูหน้าของเขาครับ เป็นยังไงเหยียบนะครับเหยียบนะครับ นี่โอ้โหรุมนะครับรุมหมอเอ้ยรุมทีวีแมนกันนะครับผม ไททันทีวีแมนว่าไงว่าไง โอ้โหแดงจอแดงแล้วจะตุยแล้วเหรอไม่ครับไม่ใช่ครับหมอจะตุยก่อนนะครับ จังหวะนี้ นี่ยิงลำแสงนะท่านผู้ชมยิงไม่โดนนะ <laughs> ครับ การต่อสู้ท่านผู้ชมลองไป โอ้โหดูหน้าของเขาดิ ตุยแล้วนะครับเมื่อกี้ เบื่อนะครับลาก่อนไปเกิดซะ ทีวีแมนนะครับ โอเคต่อมาสุดท้ายตัวอะไรวะตัวที่มันทรยศใช่ไหมทรยศจีแมนใช่ไหมถ้าผมขอโทษที่ผมตามไม่ทันนะแต่ผมจำได้แค่นี้นะผมดูแค่นี้จริงๆนะท่านผู้ชม อ๋อตัวนี้ก่อนจะเป็นตัวร่างสุดยอดเมื่อกี้นะครับเป็นตัวสีแดงนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันนี้ มันน่าจะพักพวกเดียวนั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ในร่างเดียวกันแต่คนละฟอร์มกันนะครับ ไหนแล้วนะ อันนี้ไงโอเคน่าจะอยู่คนละฟอร์มกันครับอันนั้นฟอร์มก่อนจะเป็นตัวนี้นะครับดูนี่มันจะถูกคอกันไหม ก็ปกตินะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่า จุ๊บกันเฉย คิมินาโตะนี่เกิน ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์โอ้โหโอ้โหสั่นเตือนก็ใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหา add-on ดีๆอย่างแบบนี้มาฝากผมก็ถึงผมก็ขอลาไปก่อนนะผมไปแล้วท่านผู้ชม อยู่ไม่ได้แล้วเองมันรบกันเกินไป โอ้โหของอะไรพังหมดนะไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว